สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดีชากีจ้าวันนี้นะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ เพราะว่าฝ้ายจะชวนทุกคนนะคะ มาลุ้นเล่นเกมทำอาหารค่ะ พอดีฝ้ายไปเห็นใน TikTok นะคะว่าเขาจะมีเหมือนกับว่าให้เพื่อนเนี่ยเลือกองค์ประกอบของเลือกส่วนประกอบของเมนูนั้นๆนะแล้วก็ดูว่าจะทำออกมาเป็นยังไงนะคะ บวกกับช่วงนี้ฝ้ายติดรายการ MasterChef มากเลยนะ ซึ่งถ้าใครเคยดูอ่ะก็จะรู้ว่าเขาจะมีช่วงกล่องปริศนาใช่ไหมคะ ที่จะมีวัตถุดิบหลักที่จำกัดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเชฟทุกคนลองคิดเมนูออกมานะ วันนี้นะคะฝ้ายก็เลยเตรียมแผ่นกระดาษไว้ค่ะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะให้โอปป้าเป็นคนเลือกนะคะว่าวัตถุดิบหลักวันนี้จะได้อะไรแล้วก็มันจะมีผักบางอย่างนะที่โอปป้าไม่เคยทาน เครื่องปรุงบางอย่างที่ก็ไม่เคยทำไม่ให้ไม่เคยทำให้ทานเหมือนกัน และมีกิมีกลิ่นแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดไว้แล้วว่าโอปป้าอาจจะไม่ชอบ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะว่าให้มันออกมาอร่อย แล้วก็ถูกปากค่ะ มีความตลกอย่างหนึ่งนะ คือในคลิปอะส่วนใหญ่ทุกคนเขาก็จะปิดตากันนะคะฝ้ายก็เลยไปซื้อมามันก็ไม่แพงหรอกแต่เราก็เอ๊ะโอปป้าอ่านภาษาไทยไม่ออกนี่ แล้วเราจะซื้อมาทำไมนะ เพราะว่าป้ายก็เขียนเป็นภาษาไทย ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสนุกนะคะ เดี๋ยวให้นางปิดตา แล้วเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้วัตถุดิบอะไรมาบ้างค่ะ หมวดแรกก่อนนะคะ หมวดเนื้อสัตว์ค่ะ left or right
อืม
โอเค หมวดผักจ้า left or right
อืม
ผักโรยจ้า left or right
อืม
และหมวดเครื่องปรุงค่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะคะว่าได้อะไร และนี่นะคะก็คือวัตถุดิบหลักที่โอป้าเลือกมาให้นะคะ ก็จะมีโหระพา เนื้อไก่นะคะบวบบวบไทยนะทุกคน ใหญ่ยาวมาก แล้วก็มีน้ำพริกแกงป่าค่ะ โดยที่เราจะมีวัตถุดิบเสริมให้นะคะ ก็คือมีไข่ไก่พริกกระเทียมจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะฝ้ายตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกเลย ไม่อยากจะทำแค่ผัดๆแล้วก็เอามาเสิร์ฟนะคะ อยากจะลองทำอะไรที่มันมีดีเทลหน่อยนะ โดยที่เราจะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวค่ะ ก็ติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ส่วนประกอบแรกนะคะ ฝ้ายเอาไข่กับใบโหระพาค่ะ จะมาทำเป็นไข่แผ่นนะคะ ใส่พริกไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะทำออกมาให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งแผ่น เดี๋ยวฝ้ายจะทำอีกแผ่นนะคะ แล้วเราก็จะไปทำวัตถุดิบถัดไปค่ะ ส่วนตัวบวบนะคะ วันนี้เราจะลองเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อทำออกมาให้มันเป็นเหมือนผักกรอบนะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ ถัดไปนะคะจะเอาตัวน้ำพริกแกงป่าค่ะ ลงไปผัดนะคะ เราจะใช้ไม่หมดนะ เพราะว่ามันรสชาติเค็ม แล้วเดี๋ยวเราเอามาผัดกับเนื้อไก่ค่ะ และนี่นะคะก็คือไก่ผัดพริกแกงแกงป่าค่ะ ก็จบท้ายนะคะด้วยไข่แผ่นอีกแผ่นนะคะ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะ อันนี้ inspiration มาจากพิซซ่าของเม็กซิกันค่ะ เดี๋ยวไปลองทานกันนะคะ แล้วก็มี pickle เอ่อ ตัวบวบดอง แล้วก็บวบที่ทำเป็น chips ค่ะ มาลองดูกันนะคะว่าจะกินได้หรือเปล่า ตัวเองยังไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ เพราะว่าพริกแกงป่ามันค่อนข้างแบบเค็ม แล้วก็ เอ่อ เครื่องเทศค่อนข้างกลิ่นแรงนะคะ ไม่เหมือนพริกแกงแดง มาค่ะ ตัดก่อนเลย ล้างมือแล้วนะคะ ตัดเป็นแบบพิซซ่า อ่ะ ลองก่อน บวบทำเป็นชิปส์ค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆมันฝรั่ง อ่า บอกก่อนว่าโอป้าเขาจะไม่กินผักที่มันต้ม เวลาที่มันสุกแล้วมันจะมีเนื้อสัมผัสแยะๆนะคะ เพราะฉะนั้นบวบก็คือสิ่งที่เขาไม่กินเลยค่ะ อืม
Is it salty?
I put a bit salt.
Mm.
Salty and sweet. อร่อยอ่ะ โรยเกลือไปนิดนึง แล้วบวบ หวานมันกลายเป็นเค็มๆหวานๆปลาแรมค่ะ โอป้ามองแบบ กินไม่กินดี กินพิซซ่าก็ต้องใช้มือ เอาขาด ลองแล้วนะ
Mm, there's a rice too.
อืมอย่างแรกเลยคือ หอมโหระพาที่อยู่ในไข่ค่ะ ส่วนเครื่องแกงอ่ะ ก็ไม่ถูกปากมากเท่าไหร่อ่ะ ส่วนตัวไม่ค่อยได้กินแกงป่าด้วยค่ะ
Mm, yummy.
อืม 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 ตัวนี้ช่วย พอมันเปรี้ยวๆหวานๆ เค็มเปรี้ยวหวานออกมา นัว ใครจะไปคิดว่าบวบจะเอามาทำอาจารย์ได้ Life is about experiment นะ ชีวิตคือการทดลองนะคะ โอปป้าไม่ลองจะรู้ได้ไงว่า อร่อยไม่อร่อย คือด้วยความที่มันเป็นข้าว แล้วก็พริกแกงมันก็กินได้อะค่ะ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีได้วัตถุดิบมาในสิ่งที่เราก็ไม่ได้คิดล่วงหน้านะว่าจะทำเมนูอะไรดีนะเขาเลือกปุ๊บเราก็ทำสดๆเลย ฝ้ายอะ <coughs> ลุ้นให้โอปป้าได้ชะอม เพราะขนาดตัวฝ้ายเองอะก็ยังไม่ค่อยชอบกินชะอมเลย ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าได้ชะอมเนี่ยคงลำบากใจทั้งสองคนทั้งคนทำคนกิน เรามีเซอร์ไพรส์มาให้โอปป้านะ แท้แท้เหม็นมากเลยอะ อยากให้ลองดมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าฝ้ายกับโอปป้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นตอนที่ฝ้ายไปช้อปปิ้งเนี่ยโอปป้าก็คือไม่เห็นนะคะ ว่ามันคืออะไรยังไงนะ Smell Taste
That was a smelly.
อ่า
Wow.
คือเข้า
<laughs>
เดินเข้ามาในบ้าน โอปป้าก็คือแบบกลิ่นอะไรเหม็นเขียวมาก Taste already
Hmm, not that much. What?
คือมันจะแบบเหม็นเขียวอะ คือคนกินผักแบบฝ้ายถามว่ากินกับส้มตำอะไรเงี้ย ก็กินได้ ชะอมก็ชะอมใส่ไข่ ก็กินได้ แต่ว่าขอผ่านก่อนดีกว่าค่ะ เป็นผักที่ไม่ชอบที่สุดนะคะ มะระอะไรเงี้ยกินได้หมด แต่สตอกับชะอมคือแบบผ่านค่ะ You will get after taste อยากให้เห็นหน้าอุปป้ามากเลย แต่นางไม่สะดวกใจออกกล้องนะ คือนางทำหน้าอย่างเงี้ย ก็วันนี้นะคะ ถือว่าเป็น อี พี ที่ฝ้ายนะ ส่วนตัวฝ้ายก็คือรู้สึกสนุกค่ะ รู้สึกได้ตอบโจทย์นิดนึงว่า เออ เราดูรายการ MasterChef เราก็อยากลองทำนะ แต่ถามว่าทักษะเราถึงไหม ไม่ถึงค่ะ บอกเลย ความคิดสร้างสรรค์นี่ก็คือได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าประสบการณ์แล้วก็ความรู้ในด้านอาหารก็คือมีไม่เยอะนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามดูคลิปของเราสองคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ อ่า ช่วงนี้นะคะ รักษาสุขภาพด้วย แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ See you next time
안녕.
อันยอง